สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy ก็มีข่าวของโค้ชอิตาลีมาฝากกันค่ะ ดาวิเด มาซันตินะคะ โค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลี เปิดใจหลังจากที่เอาชนะทีมไทยได้ 3-1 เซต ในการคัดโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศโปแลนด์ค่ะ โดยหลังจากจบเกมนะคะ มาซันติได้กล่าวว่า นี่เป็นแมตช์ที่ยากมากๆ ช่วงเซตที่ 2 เนี่ย เราไม่สามารถใช้ประโยชน์จากบางสถานการณ์ให้ดีที่สุดอย่างที่ควรจะเป็น แต่เราไปโฟกัสกับการเล่นได้ดี และสามารถหาจุดแข็งเพื่อคว้าชัยชนะได้สำเร็จ และนี่นะคะก็คือบทสัมภาษณ์สั้นๆของโค้ชทีมชาติอิตาลีนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยเอาชนะทีมไทยไปอย่างยากลำบากนะคะ เขาบอกเองเลยนะคะว่าเนี่ยเป็นแมตช์ที่ยากมากสำหรับเขา เพราะว่าในช่วงเซตที่ 2 เนี่ย พวกเขาไม่สามารถใช้ประโยชน์จากบางสถานการณ์ได้ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยแพ้ทีมชาติไทยไปในเซตที่ 2 นะคะ แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาได้นะคะ เพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปโฟกัสกับการเล่นให้มากที่สุด และสุดท้ายเขาก็สามารถหาจุดแข็งของทีมตัวเอง เพื่อที่จะคว้าชัยชนะให้สำเร็จได้ในแมตช์นี้ค่ะ ฟังจากบทสัมภาษณ์แล้วเนี่ยก็รู้ได้เลยนะคะว่าโค้ชทีมชาติอิตาลีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ประมาททีมชาติไทยของเรานะคะ และเขาก็ยังบอกอีกว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีความแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นแมตช์ที่ยากมากๆเลยสำหรับเขาในการที่จะต้องเจอกับทีมชาติไทยเรา และสำหรับทีมชาติไทยของเรานะคะ ก็ยังมีแมตช์การแข่งขันในวันที่ 20 กันยายนนี้นะคะ ซึ่งทีมชาติไทยของเราจะลงสนามพบกับเจ้าภาพโปแลนด์ค่ะ เวลา 22:30 น.ตามเวลาในบ้านเราเลยค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยของเรากันด้วยนะคะ สามารถเปิดจอรอเชียร์ได้เลยทางช่อง Workpoint ช่องหมายเลข 23 ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะรู้สึกกันยังไงบ้าง หลังจากที่ได้ฟังคำสัมภาษณ์ของโค้ชอิตาลีที่เขาพูดถึงทีมไทยหลังจากที่เขาสามารถเอาชนะไปได้ 3-1 เซต รู้สึกยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ เรากลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ